สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับผม เช้านี้นะครับผมจะมารีวิว NightmareAlley นะครับ หนังของ Guillermo del Toro นะครับผม ที่เคยกำกับพวก Pacific Rim Shape of Water Crimson Peak พวกนี้นะครับ ก่อนที่จะไปเข้ารีวิวกันนะครับผม ผมจะเล่าเนื้อเรื่องย่อตามตัวอย่างของหนังนะครับ แต่จะไม่เปิดเผยเนื้อหาที่สำคัญนะครับผมเนี่ยฮะ เรื่องนี้นะครับมันจะเล่าเรื่องของชายหนุ่มที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค สร้างงานให้ตัวเองนะครับผมไต่เต้าจากเบื้องหลังของการจัดโชว์ละครมาก่อนนะครับเป็นโชว์ต่างๆ โชว์มายากล โชว์สัตว์ประหลาด หรือว่าโชว์เทคโนโลยีอะไรพิศวงพวกนี้แหละ แล้วก็เขาไปตกหลุมรักกับอ่าทางนางเอกนะครับผมรูนี่มาลาเล่นเนี่ยแหละ แล้วก็สานความสัมพันธ์ต่อมาจนแบบหนีกันไป ตามกันไปหนีตามกันไปอ่ะเข้าเมืองนะครับผม เพราะว่าเขาอ่ะมีความสามารถค่อนข้างเยอะนะฮะทางแบรดลีย์คูเปอร์ แล้วก็เข้าไปจัดโชว์ใหญ่ๆในเมืองได้ด้วย เก็บเงิน เก็บทองร่ำรวยขึ้น แล้วก็ไปรู้จักกับนักจิตแพทย์สาวผู้โด่งดังในเมืองนี้นะครับผมรู้จักคนใหญ่ผู้มีอิทธิพลมากมายนะครับในเมืองทำให้พระเอกเนี่ยมี connection ที่ดีขึ้น แล้วก็ไปได้รับงานใหญ่ๆ รักษาคนใหญ่ๆ หรือว่าไปเล่นมายากลหลอกลวงคนใหญ่ๆโตๆขึ้นนะครับผม <laughs> แต่มันก็เสี่ยงนะฮะ เพราะคนอิทธิพลเหล่านี้เขามีมือปืนนะครับผม ถ้าเกิดรู้ว่ามาหลอกลวงอะไรเนี่ย เจ็บตัวได้นะครับผม ทีนี้นะครับจะไปเข้ารีวิวแล้วนะครับผม จะแบ่งเป็นหกด้านเหมือนเดิมนะครับ ด้านที่หนึ่งนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของคุณภาพงานสร้างนะครับ หนังของ Guillermo del Toro เนี่ย คุณภาพงานสร้างจะดีเป็นพิเศษอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับเขาทำงานให้กับปีเตอร์แจ็กสัน เรื่อง The Lord of the Ring เนี่ย ออกแบบตัวละครสัตว์ประหลาดต่างๆ ให้เยอะมากเลย แล้วก็หนังที่แกกำกับเองเนี่ย ที่แกเป็นคนสร้างนะครับผม ก็ยังเก็บรายละเอียดตรงนี้มาได้อย่างดีเลยครับ ตั้งแต่ Pacific Rim Crimson Peak Shape of Water หรือเมื่อก่อนนะครับ Hellboy พวกนี้แหละ ตรงนี้แกยังรักษามาตรฐานและเป็นงานที่แกถนัดเลยนะครับผม คือเป็นงานที่สร้างชื่อให้แกตั้งแต่แรกๆก่อนที่แกจะมากำกับหนังนะครับ ดีตั้งแต่การถ่ายภาพที่รู้ทันทีเลยว่าเป็นหนังของแก การถ่ายภาพอย่างนี้และมีความเขียวๆอ่ะ เป็นพิศวงนะครับผม เข้ามาเหมือนกับแสงข้างหลังผมนี่แหละ <laughs> เขียวๆ เข้ามากลืนๆบางซีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวก costume หรือว่า makeup แหละ แล้วก็ production design นะครับผมทำให้นึกถึงเรื่องพวก Shape of Water หรือไม่ก็ Crimson Peak ได้เลยนะฮะ เพราะเป็นหนังย้อนยุคเหมือนกันนะครับผม ซึ่งแก เริ่มชอบถนัดด้านนี้แล้วแหละ อืม ออกมาได้ดีเลย แต่ว่าเสียงอ่ะ ด้านเสียงนะครับ หนังเรื่องนี้ไม่โดดเด่นนะครับผม แทบจะไม่มีอะไรโดดเด่นด้านเสียงเลย ตรงนี้นะฮะ ที่เป็นข้อเสีย แต่ว่าแค่เรื่องของ อ่า งานสร้างตรงอื่นน่ะ ด้านภาพหรือ production design พวกเนี้ย costume makeup อ่ะ อันนี้ผมให้นะครับผม ยังดีอยู่ สอง ตรรกะความสมเหตุสมผลของบทนะฮะ เรื่องนี้เฉยๆ มันมีข้อบกพร่องเยอะครับผม เรื่องของตัวละครหลักเลย เคทแบลนเชตเนี่ยฮะ ที่เป็นจิตแพทย์อ่ะ มันโผล่มาแบบแปลกๆนะครับผม คือเหตุผลอยู่ๆโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย คนดูก็งงบางทีแล้วก็มาเล่าเรื่องแผล แล้วก็ไม่เปิดอดีตให้ดูหน่อย หรือเล่าปมต่างๆให้มันดูอีกนิดหนึ่ง สักห้านาทีสิบนาทีก็ว่ากันไปนะครับ นะ คือเข้าใจนะครับว่าเรื่องนี้มันรีเมคมาจากของเก่านะครับผม ยุคคลาสสิก แล้วมันคงหั่นบทอะไรไปดัดแปลงไปอะไรเงี้ย ทำให้บทอ่ะมันอาจจะไม่ดูสมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับผม นะ และอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ลูนี่มาลา คือตอนครึ่งเรื่องแรกเนี่ยเธออ่ะเด่นเลยนะครับผม แล้วก็เออคนดูเริ่มเริ่มอินแล้วว่ะ คนดูเริ่มเริ่มได้แล้ว เริ่มอยากจะติดตามตัวละครนี้ต่อ แต่พอตอนที่พระเอกมันเข้าในเมืองเนี่ย ไปรับงานใหญ่ๆขึ้นอย่างเงี้ย โอ้ เธอหายไปเลยนะฮะจากหนัง แล้วก็แทบจะไม่มีความสำคัญจากหนังเลย มันก็ดูแบบไม่เข้าทีนะครับผม ดูไม่ไม่มีชั้นเชิงนะครับผม น่าจะให้เธออ่ะเข้ามาเยอะอีกหน่อยนะครับผม เอาง่ายๆผมนึกผมเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะ โทนใกล้ๆกันน่ะ เรื่อง Prestige นะครับผม ที่คริสเตียนเบล ฮิวจ์แจ็คแมน แล้วก็สการ์เลตเล่นน่ะ เออ มันอย่างนั้นเลยครับผม ลูนี่มาลามาโผล่อย่างนั้นแหละ แบบสการ์เลตโยฮันสันนะฮะ แต่มันไม่อินเท่านะครับผม คือสการ์เลตเนี่ยมันมีความเย้ายวนนะครับผม แล้วมันมีเจ้าเล่ห์ตอนนั้นน่ะ เรื่อง Prestige อะ มีความเป็นชู้อะไรเงี้ย ชู้รัก อืม มารยาร้อยเล่มเกวียนน่ะ มันดูมีมิติมากกว่าทางลูนี่มาลา เพราะว่าเรื่องนี้นะครับ ลูนี่มาลาเนี่ยไม่ได้มารยาร้อยเล่มเกวียนแบบสการ์เลตในเรื่อง Prestige นะครับผม เธอแบบเป็นคนใสซื่อ บริสุทธิ์ เป็นผู้หญิงแบบยุคโบราณเลยนะครับผม นี่แหละมิติมันเลยหายไป แล้วก็พอหนังอ่ะทำให้บทอ่ะไม่ส่งเธอเท่าที่ควรในช่วงท้ายๆองค์ที่สามอะไรเงี้ย เธอก็แบบจืดชืดเลยตัวละครเนี้ย ตรงนี้แหละนะครับ ผมเลยไม่ชอบตรงนี้เลย เนี่ยคุณภาพเนี่ย เรื่องของบทอะเฉยๆนะครับ สามนะครับผม คุณภาพนักแสดงนะ เฉยๆ เรื่องนี้นะครับ คนที่เด่นที่สุดนะ เท่าที่ผมดูอ่ะ ก็คือตัวของเคทแบลนเชต เพราะว่าท่วงท่าที่เธอออกมาแต่ละซีนนะฮะ แล้วก็เรื่องของการพูดสีหน้าเนี่ย เธอเจ๋งเลย เป็นเจ้าแม่นะฮะ ราชินีอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะ นั่นแหละ ออกมาเนี่ยเป็นราชินีอย่างเงี้ย ควบคุมซีนได้เลย แบรดลีย์คูเปอร์นะฮะ มีหนังเรื่องอื่นที่แกเล่นได้ดีกว่านี้นะครับผม อืม American Sniper อะไรพวกเนี้ย ผมว่าดีกว่าด้วย <laughs> เรื่องนี้ปกตินะครับ ไม่โดดเด่นนะครับผม ไม่จดจำนะของแบรดลีย์คูเปอร์ นะ โอเคนะต่อ สี่ ความสนุกตามแนวหนัง หนังเรื่องนี้นะครับ มันเข้าชนกับ Spider-Man นะครับผม ตอนนั้นน่ะ ผมยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ผมแปลกใจ ทำไมมันไม่ทำเงินนะครับผม แต่พอผมได้ดูแล้ว ผมไม่แปลก หนังมันไม่สมบูรณ์นะฮะเรื่องนี้ ออกมาไม่ดี แล้วมาชนกับ Spider-Man เองเนี่ย ยิ่งแย่ หนังเรื่องนี้นะครับ ทุนสร้างเนี่ย หกสิบ ล้านเหรียญเยอะนะครับผม ระดับกลางๆเลยอะ ทำเงินไปเนี่ย เก้า ล้านเหรียญนะครับผม เจ๊งนะฮะ เป็นหนังที่แย่ที่สุดของ กิเยโม เดลเทโร นะฮะผม ด้านรายได้นะครับผม ถ้าด้านคำวิจารณ์เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ด้านรายได้เนี่ยเจ๊งที่สุดแล้ว แล้วก็ผมว่านะ Fox Searchlight ที่เป็นผู้สร้างหนังเรื่องนี้ แล้วก็ให้ทุนจัดจำหน่ายนะครับผม เจ็บตัวนะฮะเรื่องนี้ เจ็บตัวมากเลย แล้วก็ Fox เนี่ย อาจจะต้องแยกย้ายการทำงานกับ กิเยโม เดลเทโร ไป ซึ่งเรื่องที่แล้วนะเขาทำเรื่องของ Shape of Water ไง แล้วก็ดีไง ทำเงินดีแล้วก็ได้ชิงออสการ์นะครับผม แบรดลีย์คูเปอร์อ่ะไม่น่าชิงนะครับเรื่องนี้ แต่ปกติแล้วอ่ะเขาจะชิงมาตลอดเลยออสการ์นะ เพราะว่าหนังอ่ะเรื่องนี้มันไม่ connect ความสนุกนะ ไม่ connect และไม่อินนะครับผม ผมว่าเอาง่ายๆนะครับผม สัปดาห์นี้นะครับกับ House of Gucci นะครับผม ของ Ridley Scott อ่ะ House of Gucci เนี่ยอินกว่า connect กว่าด้วยนะครับผม เรื่องนี้ไม่ connect เท่าที่ควรเลย แล้วก็ Ridley Scott นะครับ แกจะโดดเด่นด้านการเล่าเรื่องอยู่แล้ว คนละด้านกัน เล่าเรื่องอะไรดีกว่า มันทำให้คนดูอ่ะ connect มากกว่า แต่ว่า Guillermo del Toro เนี่ย เขาจะทำงาน production ได้ดีกว่านะครับผม แค่นี้เลยครับ นี่แหละ ก็ต่อนะครับผม ห้า คุ้มค่าตั๋ว ผมว่าเฉยๆนะครับผม เรื่องนี้นะ ถ้าเกิดใครดูกุชชี่แล้ว หนังแนวเดียวกันอย่างเงี้ยดราม่า ก็มาดูเรื่องนี้ได้ แต่ถ้าเกิดให้เรียกนะ กุชชี่กับ NightmareAlley เนี่ย ผมเลือกกุชชี่ เพราะผมดูมาหมดแล้วนะ ทั้ง สามเรื่องนะครับผม ตั๋วนะฮะ เมื่อกี้โชว์ยัง นี่ฮะ NightmareAlley นะครับผม รอบ แปดโมงยี่สิบนะ รอบเย็นๆ นะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายจะมีทีมเบคนิวเซนด้วยนะฮะ ที่เล่นโอเฮนรี่โผล่มานะครับผม หนังให้ข้อคิดคนดูให้นะครับ ถลำลึกไปไกล พอจะกลับตัวก็สายไปแล้วนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยใช่เลยครับ คือเขาถลำลึกไปมากนะครับผม แล้วก็จะกลับตัวเนี่ยก็ไม่ทันละ แล้วก็โดนเจ็บตัวอะไรไปอีกนะครับผม เหมือนคนติดยานะครับผม ต้องเละนะครับผม เรื่องนี้เฉยๆนะครับ ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ใครอยากดูหนังของ Guillermo del Toro ไปดูกันได้นะครับผม เพิ่งเข้าวันหัสนี้นะครับ ใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม และอย่าลืมนะครับ คุณสามารถดูดูตอนอื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ